สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัทิมาหมัดสันค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภีเสาะสามเมาะค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดในเรื่องของปรัชญาการศึกษาในหัวข้อเรื่องอัตตนิยมกันค่ะ
ค่ะ เราก็มาดูอัตนิยมว่ามันมีความหมายยังไง แล้วก็มีรายละเอียดว่ายังไงบ้างคะ
ค่ะ อัตตนิยมนะคะ เป็นความเชื่อที่เชื่อว่าโลกนี้เป็นโลกส่วนตัว ซึ่งมนุษย์ทุกคนเกิดมาพร้อมกับสิทธิเสรีภาพของตนเอง ซึ่งเป็นผู้ที่ลิขิตชีวิตของตนเองนะคะ แล้วก็ความสุขจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ มีสิทธิเสรีภาพในตนเอง และไม่ตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสิ่งแวดล้อม อย่างเช่นวัฒนธรรมประเพณี หรือว่ากฎเกณฑ์ต่างๆในสังคมนะคะ โดยยึดตนเองเป็นศูนย์กลางในการตัดสินใจค่ะ
ค่ะ เมื่อกี้เราก็ได้รู้เลยว่าอัตนิยมมันมีความหมายว่ายังไงนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูลักษณะของปรัชญาอัตนิยมกันนะคะ เขาเชื่อว่า ความเชื่อของครูตามปรัชญานี้ เขาเชื่อว่าการเรียนรู้ต้องเริ่มต้นที่ตนเองจึงมุ่งพัฒนาศักยภาพของ นักเรียนแต่ละคน ตามความถนัดหรือความสามารถบนพื้นฐานของความแตกต่างระหว่างบุคคล เพราะว่าคนแต่ละคนมันมีความสามารถและความถนัดไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ไม่ควรที่จะบังคับให้เด็กนักเรียน มีการเรียนรู้ที่เหมือนกันค่ะ วิธีการสอนจะสอนให้นักเรียนเป็นตัวของตัวเอง เน้นผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง การกระตุ้นให้ นักเรียนคิดอย่างอิสระและไม่ควรที่ คิดทำอะไรตามผู้อื่นนะคะ แล้วก็ให้อิสระในการเลือกวิชาเรียนตามความถนัดหรือความสนใจ ค่ะระเบียบวินัยต่างๆไม่ได้มาจากครูแต่นักเรียนเป็นผู้กำหนดขึ้นมาเองตามความพอใจค่ะ ผู้เรียนยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียน โดยให้เด็กเป็นผู้ลงมือปฏิบัติส่วนครูเป็นผู้ดูหรือเป็นพี่เลี้ยง ที่คอยให้คำแนะนำปรึกษากันค่ะ นักเรียนจะมีอิสระเสรีภาพและ ที่ในการที่ตัดสินใจด้วยค่ะ
ค่ะ เราก็ได้รู้รายละเอียดเกี่ยวกับอัตตนิยมกันไปแล้วนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ ค่ะแล้วค่อยมาพบ กับปรัชญาการศึกษาใน ตอนต่อไปกันนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ